สวัสดี สวัสดี โอ้ย อีหยังวะ สิเว้าลาวไปตกไทยแหม สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ อันนี้นะคะเฮากลับมาเที่ยวเมืองหมื่นนะคะ เมืองหมื่น เมืองหมื่นอยู่เดนมาร์ก อยู่ทางทางใต้ของเดนมาร์ก เขาเอิ้นเมืองหมื่น อันนี้มันเป็นสถานที่ที่เขาเอิ้นว่าเมือง Møn Klint จักว่าแปลอีหยังนะคะ แต่ว่าแปลว่าอีหยังก็บ่รู้เฮาก็อ่านไป <laughs> ค่ะ เอาบรรยากาศมาเที่ยวนะคะ แต่แต่ไอ้หมองนี่วิววิวงามๆนะคะป่านะคะ นี่เห็นบ่เอาเอาป่ามาให้เบิงป่าบ้านเพิ่นนะคะป่าบ้านเพิ่นอันนี้เฮาก็กำลังสิย่างลงกำลังสิย่างลงไปตะกี้เฮาขึ้นมาแล้วนะคะบัดนี้เฮาก็สิย่างลงไปนะคะ เอาบรรยากาศมาให้เบิงเด้อค่ะ ป่าบ้านเพิ่นก็สิงาม เขียวชอุ่มมาตอนนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นหน้าอันหน้าร้อนบ้านเพิ่นเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ป่าเพิ่นก็สิงาม มีแดดส่องสวยอีหลีเด้อค่ะเด้องามอีหลี โอ้ยบัดนี้เราก็สิย่างลงบัดนี้สิย่างลงจั่งใดนี่ เออ นี่เด้มันมีบันไดเฮาก็ย่างขึ้นบันไดมาว่างหั้นเดี๋ยวนี้ก็ย่างลงบันไดไปเด้อค่ะเด้อนี่เห็นบ่โอ๊ยเมื่อยย่างขึ้นมาก็เมื่อยแล้ว <laughs> ย่างลงก็สิเมื่อยอีก <laughs> มันสูงนะคะนี่เห็นบ่นี่มันสูงสูงคักสูงแน่เห็นบ่นี่เห็นบ่โอ้ย สูงอีหลีคันไปยืนใกล้ๆอั่นหม้องหน้าผาก็สิขาสั่นเทียๆพู้นขาเข่าอ่อนเบิดแล้วเบิ่งทรงเมืองหมื่นเด้อค่ะ อันนี้ก็เมืองหมื่นเอาวิวบรรยากาศเมืองหมื่นมาให้เบิ่งเด้อค่ะ มันก็เป็นเมืองน้อยๆอยู่ อันประทางใต้ของประเทศเดนมาร์กเด้อค่ะเด้อ อันนี้เรากำลังสิย่างลงเด้อค่ะย่างลงบันไดตะกี้ย่างขึ้นมาบัดนี้ก็สิพาย่างลงบันไดเด้อค่ะเด้อชมวิวชมหยังไป อันโอ้ยหนาวขึ้นมาข้างบนก็หนาวเด้อค่ะเด้อหนาวอยู่ลมมันเย็นใส่กางเกงขาสั้นมานำอะเฮ้ยหนาวก็หนาวโอ้ยสวยงามให้เบิ่งให้เบิ่งวิวเด้อค่ะ วิวงามเด้อค่ะเด้องามเฮ้ยใกล้สิถึงใกล้สิถึงใกล้สิถึงพื้นดินแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ ขึ้นมาจักกิโลบุ อ่ะ กลับมาให้เบิ่งคนก่อน <laughs> เดี๋ยวสิบ่เห็นคนได้ยินแต่เสียง มาเบิ่งคนเด้อค่ะเด้อ <laughs> เบิ่งคนนำเบิ่งวิวนำนะคะ นี่ไปนำกันเด้อ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มาเที่ยวเมืองหมื่นบ้านเพิ่นเนาะค่ะมื้อนี้ เมืองหมื่นที่เดนมาร์กนะคะ อยู่ทางใต้ของเดนมาร์กเพิ่นนะคะ มื้อนี้เราก็มาเที่ยว ชมไม้ชมสวนไป ต้องเบิ่งบันไดเดี๋ยวมันสิตกหัวสัก คันย่างไปบ่เบิ่งมันก็สิตกหัวสักเด้อค่ะเด้อ ต้องเบิ่ง โอ้ย ไปเดี๋ยวสินี้สิย่างลงอันอีกบาดหม้องหนึ่งเดี๋ยวสิเอามาให้เอ่อเอาคลิปใหม่มาฝากเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
When you go, when you want to pass it,
Uh, we, we don't go. We don't go out there.
ลูกสาว ลูกสาว
yeah, it's so slippery on the.
Yeah.
แองเจล่าเวท
Thank you.
<laughs> Hi hi <laughs> nice teeth <laughs> มีหนุ่มมาส่องกล่องเด้อค่ะเด้อ มีหนุ่มๆมาส่องกล่องเนี่ย <laughs> ทัก มีหนุ่มมาส่องกล่องนำอยากเข้ากล้องเด้อค่ะเด้อ อยากลง YouTube เฮาก็บ่ว่าเนาะ อุ๊ย ตายแล้ว เออเดี๋ยวแม่ไปเดี๋ยวแม่ไป โอเคไหม อันนี้เด้อค่ะเด้อเฮาก็พามาเบิ่งอ่าวิวงามๆวิวงามๆเด้อค่ะเด้ออยู่บ่อเอ่อมุนนะ เมืองมุนนะคะ เมืองมุน เมืองหมื่น เอ๊ย เมืองหมื่น เออ เว้าบ่ได้จักเทื่อ
โอ้ยแมวไม่พูด
นะเฮาก็พามาเบิ่งเมืองหมื่นเพิ่นเด้อค่ะเด้อ นี่วิวงาม อันนั้นข้างหลังหั้นเป็นหน้าผา หน้าผาสีขาวๆเด้อค่ะ สวยมาก งาม งามหลายเด้อค่ะเด้อหั้น งามหลายค่ะ วิว วิวงาม วิวสวย
ไปลูกไปมาให้พาขึ้น
นะ
ตรงนั้นคือ
วิวงาม วิวสวยค่ะ เอามา เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังสิย่างขึ้นเด้อค่ะเด้อ เรากำลังสิย่าง เราก็กำลังสิย่างขึ้น เดี๋ยว ตอนย่าง ตอนย่างย่างลงมา ตอนนี้เราก็สิย่างขึ้น ย่างขึ้นก็สิ เนาะ ย่างขึ้นก็ไกลพอสมควร เราก็ย่างไป เห็นคนย่างขึ้นพากันหอบ เสียงเซาว่าอิหยัง <laughs> หอบแฮกๆอยู่ว่าซั้น <laughs> อันนี้ขึ้นมาได้ ขึ้นมาได้ชั้นหนึ่งแล้วเด้อค่ะนี่เห็นบ่ ขึ้นมาได้ชั้นหนึ่งก็ยังเมื่อย เมื่อยแล้ว ขึ้นมาได้ชั้นหนึ่งก็ยังเมื่อยเด้อค่ะเด้อ เอ้า อิหยังวะ สิบ่โป้ออกกล้อง <laughs> ค่ะ อันนี้ชั้นที่สองกำลังสิขึ้น โอ๊ย เมื่อยแล้วล่ะค่ะ เนาะ
น้ำตกลูก
อันนี้ ชั้นที่สอง
โอ้ยเหนื่อย
ชั้นที่สองเด้อค่ะเด้อ
ไป
นี่ก็ขึ้นมาชั้นที่สอง
ไปแองเจิล
แล้วก็กำลังสิขึ้นไปอีก
walk ลูกแองเจิล
เห็นนะ
สู้ๆ
เฮ้ย lang tur lang tur ภาษาเดนมาร์กเขาว่า อ่าเลาะเลาะอิหยังก่อ อ่า อะไรนะ เว้าอิหยังบุ อันแปลภาษาบ้านเราก็แปลยากแปลซ่า <laughs> lang tur ก็คือ long long tour นั่นแหละนะ ก็คือ long tour
ต้องเดินอีกนาน
เออ มันต้องย่างอีกไกลอะนะ <laughs> แม่นบ่ มันต้องย่างอีกไกลเพิ่นว่า lang tur ว่าซั่น lang tur ก็ย่างอีกไกลภาษาเดนมาร์ก โอ้ย เอาขึ้นไปนำกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะกันเนาะค่ะเนาะ นะ มาเป็นกำลังใจให้กันแน่ เออ นั่นล่ะ เฮ้ย ย่างขึ้นไปนำกันนี่แหละค่ะ เมื่อยก็เมื่อย เนาะ ของกันมาชั้นที่สามนี่คือจั่งหอบแหกๆแล้ววะ คันชั้นที่สี่ที่ห้ามันสิบ่ตายติ ตายแฮงย่างเขียดบ่ โอ้ย ชั้นที่สามแล้วค่ะนี่ ขึ้นมาสามชั้นแล้ว มันสูงหลาย สูงคัก สูงแน่ โอ้ เซาเมื่อยก่อน โอ้ย ขาสั่นเทียเทีย ขาสั่นเทียเทีย ไปเบิ่งข้างล่างเนาะค่ะเด้อ เบิ่งข้างล่าง โอ้ย ขาสั่น ขาสั่นเทียเทียเราเมื่อย เบิ่งข้างล่าง สูง อุ้ย เท่านี้ก่อนเด้อค่ะ จบคลิปข้อนี้ก่อน ขอเวลาย่างขึ้นก่อน บ่ไหวแล้ว หอบค่ะ หอบเมื่อยหลาย บ๊ายบายค่ะ